สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเป็นโค้งสุดท้ายพ่อใจเด็ดหรือว่าอาจารย์ใจเด็ดครับ งวดว่าหันพี่น้องพี่กับโค้งจะเห็นผลงานของเพิ่นครับ เลขบนเพิ่นลงลางนะครับผมหาแต่ว่าเลขฝันเพิ่นเต็มๆครับพี่น้องเนาะ8558ครับผม นี่คือผลงานงวดว่าหันครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันครับ ผม เลขฝันพ่อใจเด็ดครับฝันว่าปีงก็ขาครับพี่น้อง ครับคลิปนี้เพิ่นฝันแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อให้พี่น้อง FC สำหรับชุดนี้ก็คือที่เพิ่นให้ก้อนหนานี้ครับพี่น้องเนาะ ที่พอปล่อยให้ก้อนหนานี้ เลขบน อาจารย์ใจเด็ด ครับ เอา จะมีชุดเลขความฝันแล้วก็เลขชุดค่าใจอีกชุดหนึ่งเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไป รับชมรับฟังในกันน้ำกันในโค้งสุดท้ายกับ อาจารย์ใจเด็ดหรือว่าพอใจเด็ดครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอใจเด็ดเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพี่น้องแนวทางตัวเลขความฝันกับเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์ใจเด็ดหรือว่าพอใจเด็ดกันเลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพ่อ เอา คลิปนี้ก็จะเป็นสรุปเรื่องเลขความฝันนำครับผมเรื่องมี
จะความฝันละความฝันกับเลขค่าใจอยู่นี่ล่ะ
เลข ครับผม เลขค่าใจดีกว่า <laughs> เลขค่าใจ
เอาใจ เอาใจ FC ยังไงกัน
เอา เลขค่าใจครับ
เลขฝันแต่ที่แรกอะเนาะเริ่มเลยเนาะ
ครับ เอาเลขฝันก็เลยพ่อ
ฝันที่แรกมันฝันใน จะพูดละถ้าเราจะฟังพูดละ
ครับ
ฝันเห็นเลขแปดสองตัวแม่
ฝันเห็นเลข 8ครับ
แล้วลอยมาเนาะ ลอยมาคือยังอันคือยังควนไฟแหละแต่ว่าเป็นเลขปานพิมพ์ไว้งามโพดเด้
โอ
ว่าเป็นคู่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 มาเอาเลขลอยมาซะมา
้ ครับ
เป็นควนไฟคือควนไฟอะแต่ว่าเป็นเลข พอลอยมาลอยมาแล้ว มาวนอยู่กับหัวไม้แต่นั้นก็เป็นว่ามีหัวไม้หัวกระดานมา
ครับผม
มันเสียบตันล่างน้ำอยู่ปรากฏว่า เดี๋ยวก็นอนมันก็นั่งเมืองอยู่ในฝันเนาะ
ครับ
มันก็หมุนมาหมุนมามันก็หมุนอยู่หัวไม้แล้วไปแล้วมา เห็นเลขอยู่หัวไม้เห็นไหม
ครับผม
46ไหม
เอ้า
อัน 46 46ตัวเลข4แดงยิ่งครึ่งนี่เลย
46 ครับผม
แต่ว่าเลข6มันเป็นเลขงามอยู่แต่ว่าหังเป็นคนละสี เป็นสีกระดาน
ครับ
เดี๋ยวไปสิเป็นเลข6
46 ตัวเก่า
มาวนหันมาวนหันกันเลย วันนี้น้องเคยบัดมาเนาะ
ครับ
เอาขวดมาโยนลงน้ำมองคว้างน้ำไหล
ครับผม
ให้กัน เอามันโยนอย่างนี้คนจะไปขายขวดก็เลยของเมียวะ ของเมียขึ้น
อืม
บานนี่มาเสียงได้บาทนี่
ครับที่พ่อวานขอเสียงก่อน
เอา88มาเสียง
ครับ
เสียง88ก่อน แล้วฝันว่า ผู้สาวเก่ามาหาบัด
ครับผม
เอามาจังไดบัดมากอดทั้งหลัง
ครับ
เฮ้ยมันกอดจังไดเกิดคนหลายก็เรื่องนี้นี่เสือก หายมันจังไดก็ยอมบ่ยอมกอดให้ได้ว่าซั่น
ครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ท่านมันก็คุ้มกอดทั้งหลังเนาะอยู่ออกอยู่ออก
ครับผม
เมียบัดนี้ เขาคิดมึงเอ้ยมันสิบ่เลขตัวเก่าบ่วะ
อืม
มันรุ่นมาเอามาเสียงมาเอาอัน46ไปเสียงอีกเนาะ
ครับผม
มาเสียง46บัด ฝันว่า เสียงหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
ขึ้นนี่ล่ะ
ครับพ่อ
ฝันเห็นหมูกับหมาบัดนี้
หมูกับหมา
หมาบัด ตัวไล่ๆหมูบัดตัวดำๆ
ครับ
อ้าวหมูเอาหมากับหมูไปเลี้ยงกันนะว่าซั่น ฝากหลานไว้ร้านฝากหลานไว้ร้านพี่จักก็ดอก
ครับผม
มึงไว้เด้อเดี๋ยวก็นี่ก็เดี๋ยวมาเอาว่าซั่น มันก็ไปเงี้ยนมัน บ้านนี่กลับจะไปหยังดอกกลับมาว่าไสละหมาว่าซั่น มันก็ขาไปแห้งแล้วว่าซั่นว่า
โอ้
โอ้ขาเลยกูจะเอาไปเลี้ยงว่าซั่นว่าเว้ากับหลานเนาะ
ครับ กินหมาบ่
พวกน่ะไปมองพุ่นก็เอาใส่อันลังไว้ใส่กล้องไว้สี่เหลี่ยมตั้งพุ่น
ครับผม
โอ้ย ขาได้สมูว่าซั่น นั่นนี่หมูว่าซั่น พอได้ว่าหมูมันไปแล่นมาเลยหมูตัวนั้น
ครับผม
ตัวดำ แต่มาแบบมาบัดนี้มาต่ำบัดนี้มาต่ำเฮา หมูเมียขึ้น
อืม
บ้านนี่มาเมืองเลขในอันในตำราเนาะ
ครับผม
เลขมาก็เลข85 85ก็25เนาะ
ครับ
เลขหมูเป็นเลข84กับ23
ครับผม
บัดมาคิดมึงแล้วมันออกแล้วนี่ล่ะ85เนาะ
ออกไปแล้วพ่อ85
85กับ25นี่ ยังอยู่แต่ว่า มันตีหมาตายแล้วขึ้นว่ามันสิบ่ออกหรอก
<laughs> หมาตายไปแล้วเนาะพ่อ
<laughs>
มันจะเป็นหมู
เพราะว่าสิเอาอัน84นี่เด้
ครับ
84เม็ดเดียวโลด
84เม็ดเดียว
กับ23นี่ก็สิกันไว้แน่สักน้อยๆนะที่ว่ามัน
โอ้พ่อ มาหอดหมองนี้คิดพ่อแล้ว FC เพิ่นถาม พ่ออาจสิได้อ่านคอมเมนต์บ่ เพิ่นว่า แตะเก่าปีงกอขาเพิ่นเลยอยากถามว่าพ่ออายุเท่าใดนะ
อ๋ออยู่อั่นบ่
ครับผมกับพ่อสองสิละครับ
พศก็03กับพ
250
อะไร2503แล้วกับอายุก็50โอ้60 10กว่าปีแล้ว64 65ปีนี่ละ
60
ก็03ก็ไล่มึงที่ละ
65ว่ะ
เออ65ย่าง65นี่แหละ
ครับผม
บ่ทันเต็มดอก65
อืม
เต็มกับผู้ละเบียนปัญญาก็เบิดปีไปแล้วเนาะสิเต็ม
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
แม่น ก็คือเพิ่นถามมาได้อครับพี่น้อง FC สอบถามมา ก็บ่ทราบว่าเป็นหยังคือถามมันเพราะว่าเป็นความฝันตั้งแต่งวดที่แล้วเด้อครับผม หรือว่าสิมาออกงวดนี้ทีนี้ครับเพิ่นฝันเพิ่นถามมา หรือว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเก่าทีนี้ครับพ่อ บ่เป็นหยังครับผม
ว่าเพิ่นมาคิดเก่าอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเชื่อกับลงให้พศเกิดเพิ่น03กับอายุ65
มันก็ตีไปก็ตีถือแล้วเด้แต่งวดฝันนิดปิงก็ได้
ครับ
มันก็ออกแล้วเด้แหละ 85
ตี แต่ว่าก็ตีง่ายนะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้คือเป็นตียากๆบ่พ่อ
ตียากยากอยู่มันเรียกหลายตัวตียากอยู่
แม่น
อันส้มฝันนั่นก็มันบ่เฮาฝันเฮาก็ฝันเฮาก็ อันคิดแนวหนึ่งมือออกมาแนวหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ว่าที่มามักตัวที่ว่าเลข เสียงเลข8มันฝันเห็นผู้สาวเก่าอย่างมันมาตัวหนึงนะคิดว่า ได้เสียว สีใสมาเรื่องเลขหมูเป็นเลขสีบัด
ครับ
ก็ตีบ่เก่งๆมาได้ดอกเลขฝันก็ได้ที่ตีแล้วมึง แต่ว่ามึงไม่มีตำราอยู่มึงในตำรา
ฝันเห็นผู้สาวเก่า เขามากอดทั้งหลัง
มากอดทั้งหลังนะคือว่าเอา8มาไว้บ่คิดว่า คือสิ8ให้เดียวหานี่แหละ
ครับ
มันก็บ่แม่นนี่แหละมันต้องเห็น8 2ตัวน้องยังตัวหนึงเนาะคิดว่า เสียมาใส่เลขหมูเป็นเลข84
อืม ครับ84 กับ
กับ 2กับ 23
23 ครับ วันนี้เลขค่าใจเลยพ่อ
อ๋อเลขค่าใจบ่เลข อันนั้นละเลขอันสูตรนั่นละ
อืม
โอเคดีว่าเช้ามาคำนวณย้อนหลังมาคำนวณอีกคักๆคำนวณคักๆแล้วมัน ลงตัวไอ้2279เนาะ
279ที่พ่อ
279เม็ดเดียวเลยเสียใจ FC จักหน่อย
ครับ
FC มันมักเลข FC เพิ่นมักไอ้เลขหน่อยคู่เนาะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวนี่แหละ279นี่แหละ
279เลขค่าใจ
นี่ค่าใจพ่อก็อ่านไปหลายเลยเด้
ตัวนี้เนาะพ่อ
ตัวนี้ละตัวเดียวเลย
279อันนี้เลขค่าใจได้ครับผม
กับ79ละสองตัวก็ได้
เลขฝันเห็นหมูนี่นะครับผม
ครับ ไหลหมูน่ะตีแล้วเนื้อตีแบบไหน
หมูระยำต่ำเนาะ
หมูกับหมานี่มันกับในน้ำซีน้ำนั่นนะก็ตีสองตัวก็ตีเป็นแปดก็คิดว่า
ครับ
ก็มาเมืองในตำรามันก็ เป็น84กับ23
84กับ23
อะไรสิว่าเอา84นี่แหละ
ครับ
ล่างเอาล่างอย่างเดียวได้บ่เอาขึ้นบน
โอ้นี่เป็นเลขลางมาพอ
ครับล่างอย่างเดียว
84เป็นลางด้วยครับผม
ล่างอย่างเดียวบ่ได้เอาขึ้นบนเด้ขึ้นบนตั้งหาก
อัน
ขึ้นบนแบบ
ขึ้นบนก็คือเลขคำนวณนะพอเนาะ
79 ครับครับ
อันนี้ให้เป็นลางนะครับผม 84
อันนี้เป็นล่างเป็นล่างไม่ต้องขึ้นบนเลยล่างอย่างเดียวเลย
ครับ 23นั่นบ่พอ
แม่น
เลขหมูนะครับผมนี่ลางอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน
ล่างอย่างเดียว
นี่แหละครับ เลขฝันพอ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ
กันจังไดก็บ่มักกับซัดแล้วใส่เลยแต่ก็มองกับฝันก็คือฝันนั่นล่ะ
เลขความฝัน ครับ <laughs> ครับผม เอา มีเนี้ยเพิ่มเติมมาพอ ครับ
บ่มีหยังล่ะก็ขอให้ที่
ครบเสร็จแล้วเนาะ ครับผม
ตัดสินใจมึงดูวัดมึงดูใจมึงดูมักเม็ดเดียว
วัดใจ <laughs> เม็ดเดียวด้วยครับผม279
279กับ84นี่
ครับผม
เอามึงดู
ครับ เอา ก็มาเชียร์กะขอบพระคุณพอเด้อครับผมบัดนี้
ครับ
ขอบพระคุณพออาจารย์ใจเด็ดพอใจเด็ดครับผม สำหรับคลิปนี้กะ ขอให้พออยู่ดีไม่แห้งเด้อพอโชคมาโชคลาภไปน้ำกันงวดนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เพิ่นกับฝันหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นกับมาสรุป ตรงที่ หมูเนี่ยนะครับผมกับเลข8ที่ลอยมาครับ จะเป็นเลขล่างนะครับพี่น้องเลขฝันนี่84กับ23ครับผมเน้นไปที่84สำหรับพี่น้องที่สอบถามมาอายุพอ65พ่อสอเกิด2503เลยครับผมครับ แต่ก็เลขค่าใจเพิ่นให้เม็ดเดียวครับพี่น้องอันนี้บนนะครับผม279และ79ครับผม พ่อใจเด็ดครับพี่น้องเนาะ เอา ครับ8448ก็งามเลยครับผมเลขล่างครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมครับ1 ตุลาคม68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ